สวัสดีครับพาทุกท่านมาที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงนะครับมาชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลปุ๋ยรุ่งอรุณลีก ThaiLeague3
และต่อไปนี้เป็นการแข่งขันครับปุ๋ยรุ่งอรุณลีกปี 2023 รอบคัดเลือก 4 รอบ CHAMPIONS LEAGUE ครับเป็นการแข่งขันระหว่างสโมสรพัทลุง
รอบ CHAMPIONS LEAGUE นะครับ
FC พบกับทีมมหาวิทยาลัยปทุมธานี
นี่เป็นนัดที่ 4 ของกลุ่มตอนล่างนะครับหรือว่าเกมนัดรองสุดท้ายแล้วนะครับในรอบ CHAMPIONS LEAGUE
และผู้เล่น 11 คนแรกของมหาวิทยาลัยปทุมธานีครับประกอบไปด้วยผู้เล่นหมายเลข
พัทลุง FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของมหาวิทยาลัยปทุมธานีครับ
3 หมายเลข7 ณัฐวิทย์สุภาราหมายเลข 11ณัฐนันท์
ในส่วนของผู้บรรยายผมวิศรุต พิมลุงและคุณจิรัตน์โพพานิช รับหน้าที่บรรยายครับ
รามัน
คุณพิชิตทองจันมูล เป่าเริ่มครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกเป็นม.ปทุมนะครับเขี่ยบอลจากขวาไปซ้ายก่อนนะครับ ในชุดสีขาว วันนี้พวกเขาขาดผู้เล่นกำลังสำคัญอย่างหมายเลข10ครับไคเก้ไฟตัส ตัวรุกต่างชาตินะครับที่มีอาการบาดเจ็บ บอลทุ่มของซักการิยาให้กับโจนาธานเบอร์นาโด จ่ายเข้ากลางมาลูกนี้ กองพบครับแล้ว
โอ้
1-0 เลยครับ
โห
โอ้โห ไม่ขออภัยครับแม่นึกว่าเข้าโอ้โห
ผมโหกล้องพบครับ บอลตั้งขึ้นมาแล้วลูกนี้ซัดด้วยซ้ายเลยครับ <laughs> บอลไปชนเสาหลังนะครับ
โอ้โห
แล้วตกตะข่ายแม่
เอายัง 0-0 นะครับ บอลที่ออสมาโดลองซ้ายลูกนี้ครับ โอกาสยิงครั้งที่2ของพัทลุงครับ กองพบเปิดเข้ามาเสา2จะโขกทุบทิ้งไว้ได้ครับ นี่ครับหมายเลข78กำลังหนีตัวประกบแล้วจะโขกลูกนี้แม่โดนไม่ดี บอล2ยังเป็นของม.ปทุมณัฐวุฒิเหวี่ยงเลยครับ บอล2เป็นของพัทลุง กองพบหนีมาได้แล้วแทงช่องมาออสฟาโดเกี่ยวแล้วบอลทางซ้ายเปิดออกมาครับ บอลที่ฟาฮานยัดไปที่โจนาธานยิง 1-0 ครับ พัทลุงเอฟซีขึ้นนำครับจากลูกยิงของโจนาธานเบอร์นาโดครับ
เอาจนได้นะครับโอ้โหแต่งบอลกันไม่กี่จังหวะเองนะครับจากตรงกลางเนี่ยนะครับแล้วไหลออกทางซ้ายไปให้ฟาฮาบิเตะนะครับโอ้โหเอาจนได้ครับ1-0
ครับ พัทลุงครับโจนาธานให้มาเอกพงศ์มาที่ออสฟาโดเดโตบองแล้วไปเองครับออสฟาโดให้มาครับกับ กองภพ ยังถึงอยู่แล้วคูมิมาสไลด์ ยังอยู่ที่กองภพโอ้โห
โอ้โห
ฟาฮันจะหนีลูกนี้ให้กับมิสดาแทงมาแล้วบอลมันกระดอนไปหน่อย กองภพหมวนมาซ้ายตวัดลูกนี้บอลตรงกรอบครับแต่ว่าเบาไปหน่อย แล้วเปิดมากลางประตูยังโหม่งทิ้งไว้ได้ครับโอ้โหเป็นกิตติเดชนะครับ
สัมผัสช้าครับจังหวะเปิดเข้ามา โอ้ไม่โดน ผู้เล่น
กองภพจะหลบวรพลไม่ผ่าน บอลที่บัณฑิตโอ้โห้
โอ
แล้วเหมือนผู้ตัดสินจะย้อนมาให้ใบเหลืองนะครับ
คือเหมือนกับแรงเฉื่อยแต่ตัวจังหวะเนี่ยครับที่ ผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นต่อไปเป็นจังหวะได้เปรียบนะครับ ตรงนี้เข้าคู่เลยครับวรพลก็ขึ้นมาช่วยด้วย แต่จังหวะนี้ครับ บัณฑิตพยายามจะหยุดบอลนะครับแล้วเดชาตามมาทีหลัง
แล้วแหม่เคาะพลาด กองภพให้กับออสวาโดเนโตมองแล้วหยอดไปซ้ายลูกนี้ เดชาได้บอลนะครับเดชาบังแล้วได้ฟาวครับเจออัดเข้าไป
คือฟาฮานนี่พยายามจะบังบอลเอาไว้ครับแล้วจะเฟเลียนเข้า หนักครับ
กองภพแล้วลองปัดเข้ามาก็เข้ามือกิติทัศน์ครับ
ตั้งใจปั่นเลยครับเนี่ยโอ้โห แต่ก็กิติทัศน์ไม่พลาดครับไม่เมอ
เดชาเปิดโด่งมาโจนาธานจะโขกครับ
โอ้โหยังได้มงด้วยนะครับโจนาธานเบอร์นาโดแต่ว่ามันโดนใต้บอลเยอะครับ
บัณฑิต เปิดฟรีคิกมาจะโฉบลูกนี้ของอาลีจาฟาเรียนครับบอลมา โดนไม่ดีเท่าไหร่ แล้วเดชามาพลาด สภาพให้กับจาฟาเรียน ได้ทุ่มนะครับ จ่ายไปทียังไม่ออกครับณัฐวุฒิเล่นกับกิติเดชจ่ายต่อมาที่ณัฐวุฒิครับ แล้วเปิดเข้ากลางมาเอาโมงไม่ได้ยังไม่พ้นอันตรายเอริกยิงลูกนี้แล้ว 1-1 ครับโอ้โหมปทุมธานีได้ประตูตีเสมอจากเอริกโทมีครับ
เอาจนได้ครับแม่หลังจากที่ บทมาเป็น10 นาทีเลยนะครับโอ้โหเอริกคูมิครับณัฐวุฒิเปิดเข้าไปครับแล้วบอลเนี่ยมามงสกัดไม่ดีครับมาโอ้โหมาเข้าทาง เอริกคูมิครับ เนี่ยครับ ซัดด้วยซ้ายเลยครับโอ้โหวิชยานี่ล้มไม่ทันเลยครับ
บอลที่เดชาครับเปิดมาลูกนี้ก็เข้ามือครับ กิติทัศน์ แล้ว โมเมนตัมจะมาที่มอปทุมหรือเปล่าครับทียาวของณัฐวุฒิให้มาแล้ว ลูกนี้ครับจะพลิกของณรงค์ฤทธิ์ ธนกรเอาไปเลยเจอสเอาใจเย็นๆครับแม่
โอ้แล้วต้องมีเหลืองนะครับธน ณรงค์ฤทธิ์ครับลูกนี้โอ้โห ธนากร ไปแล้วไปไกลด้วยแล้วนะครับโดนเตะตัดขาลูกนี้
แล้วเปิดมากลางประตูโอ้โหไปฉลับ2เด้งเลยครับ แล้วธีรวัตรจับบัง ธีรวัตรม้วนออกซ้ายเล่นกับโจนาธานเบดาโดจนฮัตวัตต่อมาได้สวยครับธนกรจะจ่ายลูกนี้ออสวาโดเนโต้ถึงก่อนแล้วออสวาโดเปิดหักเข้ามา แล้วจริงลูกนี้ 2-1 ครับได้ประตูขึ้นนำจากก้องภพอาจเสริมครับ
ผมพับช้าครับจังหวะนี้ธนกรให้กับเนโต้นะครับโอ้โห แล้วเอาอยู่ด้วยนะครับเนี่ยครับเติมขึ้นมาครับ กล้องพบครับ แปลง่ายๆเข้าไปครับธนภูมิเอาเนโต้ไม่อยู่นะครับเมื่อสักครู่นี้แล้วจ่ายตัดเข้ามานี่เรียบร้อยเลยครับ2-1ครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ
ที่กองภพก็ดูลีลากองภพครับแม่แฟนๆชอบใจครับแบบนี้ แล้วเปลี่ยนเร็วขึ้นทางซ้ายครับพัทลุงให้มาแม่นด้วยที่ธีรวัตรถึงบอล ธีรวัตรเคาะมาที่ธนากรเปิดมาลูกนี้แล้วยิง 3-1 ครับเป็นออสวาโดเดโต้ครับทำประตูที่3ให้กับพัทลุงขึ้นนำปทุมธานีครับ3-1
โอ้โหยอมเสียใบเหลืองเลยครับนี่แล้วเป็นไงครับลีลาแซมบ้า จังหวะให้มาลูกนี้ มาที่ธีรวัฒน์อีกแล้วครับโอ้โหประตูตี 2-1 นี่ก็มาจากเขาเหมือนกันครับแล้วธนากรยกมาลูกนี้เรียบร้อยครับเนโต้วิ่งเข้ามาวอลเล่เลยครับ3-1ครับ เนี่ยครับธนากร ยกให้ลูกนี้นี่โอ้โห ยอมเสียใบเหลืองเลยครับออสวันโดเนโต้3-1ครับ
บอลตกพื้นออสวาโด หนีทางวอลทองไม่ได้แล้วออสวาโดเนโต้เข้ามาในกรอบเขตโทษดึงเข้าซ้ายแล้วดึงอีกทีหนึ่งเปิดมาลูกนี้ยังติดครับโอ้โห
โอ้โห นี่ครับชมจังหวะนี้ครับทำท่าไปให้สุดครับกะว่าจะเปิดแต่ว่าอาริจาฟาเรียนครับ ไม่ โอ้โหแล้วเนี่ยครับ คือไปชนกับ กิติทัศน์ด้วยนะครับเข่าเนี่ยเข่าของไปกระแทกหลัง
ปีคิกปั่นมาลูกนี้ต้องเซฟครับทางกิติทัศน์
โอ้โหกิติทัศน์
บัณฑิตยังทันอยู่ครับ บัณฑิตค่อยๆพาขึ้นมาแล้วจะจ่ายครับยังติดต้องเคลียร์มาก่อนครับที่ธนากรแล้วคุณพิชิตทองจันนูนครับเป่านกหวีดจบเกมครับพัทลุง FC เปิดบ้านเอาชนะม.ปทุมธานี3-1นะครับ